กุญแจอยู่ไสล่ะบัดนี้
เราซื้อมากิน
แจน้ำป้าแตนเนี่ย
บอกว่าอะไร
กุญแจ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะน้ำป้าแตนมาดี ป้าแตนว่ามีอยู่ในน้ำป้าแตนให้ป้าแตนจำอ้าว
เนี่ย
หมากับแมวกัดกันบอก
ขี่เรื่อยขีดไปแม่ แล้วมันเรียบมันกิ่งไปมันก็มื่นนะเนาะมันก็ต้องเฮ็ดเป็นคลื่นนะโอ้
ไปขี่
นะกระจายสี
เออเคยท่าเนาะ
เวลากิ้งเวลานั้นเขาก็กิ้ง
คือเหรอ มาตรงไหน
หืม
อันนี้เลยบอก
ถาม
หรือถ้าตามห้อยเก่าเนี่ย
นั่งถามมันนะถามว่าเขา ผลิต ยานอวกาศไปนอกโลกได้จังไดอันนั้นเป็นต้นพื้นนั่นนะ เอาไปลอยถึงอากาศอันซ้ำยังบ่น่าสงสัยนั่นนะ
ฮะ มา
กระเบื้องทำไมก็ไม่ทับเลยพื้นเรียบเห็นไหมนะฝั่งที่เขาปูก็ทำให้มันจับ
ใส่ถุงมือกันนะ เอาใส่ถุงมือเก่าเด้ เอาใส่ถุงมือเก่ามันเปื้อน
ไอ้เผือ
มันเปื้อน
โอเค
โอ
มันเปื้อ้น
ยลุงเชียร์ฮันนี่เอ้ย ทาสีไปมันเปื้อนเห็นไหมเนี่ยเผือ มันก็เปื้อนแล้วนะทาสีได้เปลี่ยนว่าเอา นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
โอ้ยมันจุ่มคักเนาะ
เอ๊ะมันเบิ่งแน่มือเด้อ
เห็นบ่ล่ะ
นั่นแหละเวลาคนกินเขาเห็นแล้วบ่มาเบิ่ง
เออ
เอาเคยเห็นไหม
วิธี
เออจังซั่นล่ะ
การ ใช้แปรง
จักใส่ในแม่ขี้เลื่อยนั่นน่ะ
ตากระตุกมัดมือเลยมือ
บ่ต้องไปกดแห้งบ่ต้องไปกดแห้งเวลา
ฮะ
สาดสีนะ ให้แปรงมันดูดซับสีนิดนึงเวลาจะขึ้นนะไม่ให้มันเลอะไม่ให้มันย้อยไม่ให้มันหยดเขาทำนะ ถ้านั่นกระซ้ำก็ดูดเอาเลยเนาะกดแห้งมันนั้น
เอาแถวใดก็ได้บอก
แล้วแต่เขาจะทาตรงไหนก็แล้วแต่แต่กระแทะทาเป็นนาๆไป
แม่
เริ่มจากจุดใดกับจุดนั้นมันเสมอกันเวลาทาสีนะก็เริ่มจากหัวเสาก็ตรงหัวเสา ก็ต้องย่างดอกย่างก็เป็นวิ่นเท่านั้นแล้ว ลากแปลงไปแล้วก็ บายสีแหละบัดพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังบายละบายสีเดียวกันเลยเนี่ยนะแตะปุ๊บเนี่ยนะ มันมีบวกกับลบเนี่ยนะ โอ้ยเนาะ แต่นี่ก็ยังจะให้บอกแต่เนาะแนวเป็นตาบ่ให้บอกก็ให้บอกแต่เนาะสู อันนี้ ปั๊บเฮียนบัดนี้ตัวกิ๊บนั่น เขาบอกคมบาดเอิกบาดหยังก็ได้เบิดตัวนี้นะ
ขาวบ่ขาวบ่
อย่าเป็นด่างๆไหนลากสีนะ ลาก ตัวนี้ รูปครั้งแรกก็รูปมาเอาน้ำสีไปก็มันเสมอก็ดูมันเนียนๆน่ะ มันจากความเนียนมาคือจังป้าหนาเจ้าน่ะละ ทาเครื่องสำอางน่ะ มองนี่ด่างป้ายลงก่อนว่าเป็นจุดไว้ก็แต้มกับวนไปวนมามันเนียนน่ะคือการนั่นไงแปลงก็ได้
เรียววันนี้แล้วเนาะ
อ๋อแล้วก็จุ่มไม้
ดูใหม่แล้วได้รอบสองแล้วได้
ก็จุ่มไปเรื่อยๆถูวนไปวนมาเมื่อกี้ 3-4 รอบมันก็มันนั่นแล้ว เวลาเอาน้ำสีไป น้ำสีเข้ากับกิ้งเอาสีแบบนี้
จุ่มลงไปเลย
อันนี้สีกิ้งเลยบอลุง
นี่เนี่ยแหละก็กลิ้งเอาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
เอาน้อยๆ
จ้าเขากลิ้งเอาแบบนี้นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าเอาสี
ลุงสีกิ้งเลยบอนี่
ใช่อันนี้สีรองพื้น
เอาสีรองพื้น
เนี่ยเวลากลิ้งเบาๆเห็นไหมเนี่ยให้สีมันกระจายตัวเท่าๆกันเห็นไหมโมเมน สีเล็ดมาเข่าในแปลงเจ้ามันก็ออกเบิดหรอดอก
เฮ็ดน้อยๆ
เนี่ยจุ่มเอาน้ำสีเนี่ยก็กลิ้งให้มันลบคมอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ให้มันหยดก็เด้งเวลา กลิ้งกันเนี่ย มีตำแหน่งก็ตรงนี้ก็กลับมาก่อนเนี่ยมากลิ้งกับน้ำสีเนี่ยไปเรื่อยเราแค่ประมาณนี้เนี่ย เบาๆเนี่ย
คนบ่ต้องย่างเลยเนาะ
โอ้ยดำยาวมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็กลับมากลิ้งกับน้ำสีตรงเนี้ยที่เราใส่ครั้งแรกเห็นไหม มันจะไม่เป็นคลื่นเห็นไหม มือขวามือซ้ายก็ประคองไว้เนี่ย แล้วลากสีมันจะเนียนมันจะไม่นั่นเกินไปเห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้กันนี่โอ้แล้วก็เอามาลงเนี่ย ก็มากลิ้งเอาสีไปเนี่ยที่ก็ทำเป็นลื่นเนี่ย ถ้ามันสีเยอะเราก็กลิ้งออกเนี่ย กลับมากลิ้งเอาสีแล้วก็กลิ้งไปรอบใหม่
ลุงทำมันง่าย
เบาๆแค่ ด้วยความนุ่มนวลเห็นไหม แล้วก็กลับมากลิ้งเอาน้ำสีใหม่เนี่ยน้ำสีที่เราเติมตรงนี้ตรงกลิ้งครั้งแรกมันจะเลอะไอ้มันหนาไหมเนี่ย เนี่ย พอทำไปแล้วนะพระเจ้าก็เก่งทุกอย่างแหละไม่มีใครเก่งมันตั้งแต่เกิดหรอกมันก็หัดทำกันทุกคนแหละ
นี่ละนี่ละ
ก่อนที่สีมันจะแห้งเราก็ลูบมาอีกทีนึงอีกรอบนึงก็ได้เนี่ยกลิ้งตรงนี้ เติมในจุดรอยต่อมัน เรามองดูแล้วเกิดมันเนียนก็โอเคถ้ามันเนียนเนี่ย เอ้า ไม่ใช่แบบ ต้อยต้อยต้อยขูดเอาน้ำสีออกหมดเมื่อไหร่มันจะเต็มเมื่อไหร่มันจะเต็มพื้น ฝนตกอีกแล้ว
อืมที่
โอ้พี่แอนไปแม่ฝนตก
เฮ้ย เฮ้ย
ผ้าเจ้าเสื้อผ้าชุดรำไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตกแล้วฝนตกแล้ว
หว่านปุ๋ยฝนตกโอ้ย บ่ทันได้ฮอดสิเลยอยู่ ปุ๋ยสอบนั้นที่ ปกคลุมไว้ รถไฟฟ้า ไปแล้ว
อ๋อกดบ่ขึ้นพี่น้อง
อีหยังมาจอ มันจ่อเพลอใกล้แท้เขาละเห็นสิวระเบอ อ้องมันเห็นเนียนอยู่ เป็นวิธีการ
<laughs>
ยาฝนตก
ถ้างั้นสีมันจะไม่เนียน นะไปดูเร็ว ดูข้าง แล้วนี่นะ สีแห่งคารวะ
ดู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  ดูดูนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ดู